ไม่ได้เก็บงานเนาะ
มีพวกนั้นได้ไม่ได้เกียรติ
อืม
ตัวยังไม่ได้ล่าเลยครับของชาติ
โอ้ห้องนี่งามมาดีแบบนี้ ป้าพี่น้องเอ้ย ใส่ของต้องอยู่อะไรอย่างเงี้ยทุกคำห้องนี่นะ เออขอให้สุขภาพแข็งแรง
โดยสบายดี พ่อเฒ่าเอ้ย
ทั้งลูกก็ให้สุขภาพแข็งแรง ผู้ผู้คนเจ็บหอยได้ไข้บ่ให้มีแต่นี้ต่อไปแล้วก็ชิดผู้คำก็ดี
โดย
คนทุก ก้าวก็ดีผู้ใหญ่ใจดีก็ดีอยู่ดีมีแห้งอยู่ปลอดภัยหาเงินหาคำก็ยิ่งใหญ่ไทยขึ้นเด้อ
โดย
ช้า กราบสบายดีพี่น้องสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ที่หักแพงของตุสิทธิ์เบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องเบิร์ดสมองสุบอน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องอยู่ทางฝั่งลาวเลยกะพี่น้องอยู่ทางต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อก็ยินดีต้อนรับเบิร์ดทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ของตุสิทธิ์ปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยพี่น้อง เช้าของมื้อนี้ตุสิทธิ์พาพี่พาน้อง มาเฮือนสาวบัวเด้อพี่น้องเด้อเนาะพาพี่พาน้องมา ติดตามอัปเดตเบิ่งว่าเฮือนของสาวบัวเพิ่น สร้างเพิ่นปูกะโลฮอดขั้นใดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ฮอดใกล้สิแล้วเบิดบ่เนาะ อ่าคำบัดแล้วก็ทางทีมงานเฮาก็จึงจะได้มาจ่ายเงินอ่าจ่ายเงินจ่ายคำมาทางสร้างเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เบิ่งแล้วก็บอกคำโฆษณาให้ตุสิทธิ์แน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ตุสิทธิ์ปันความสุขให้หลายๆคนอีกต่อไปพี่น้อง กามื้อนี้ตู้ซิดมากับตู้คำสองคนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าทางตู้เด่นแม่นเพิ่นยากลูกน้อยเพิ่น เพิ่นค้าเอาลูกเพิ่นเนาะมื้อนี้เนาะเพราะว่าเมียเพิ่นน่ะไปเวียกพี่น้องเอ้ย แล้วก็ทางน้องตู้ไซเพิ่นไปในเมืองธุระคือกันสวรรณเขตพุ่นแหละเนาะแล้วก็มีแต่ตู้คำ กับตู้ซิดมื้อนี้มาปันความสุขให้พี่น้องคือเก่าให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อโอเคป่ะพี่น้องลงไปนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าจังใดก็ฝากคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้แน่เด้อพี่น้องเด้อ สิ่งใดที่เว้าหรือว่าจ่าผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องไปลงไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเข้าไปทางใน ตู้คำเข้าไปก่อนเลยได้พี่น้องเอ้ยตู้คำนี่ บ่พาตู้ชิดเลยตู้คำนี่เนาะพี่น้องนะ อ่า จักคือใส่เด้ตู้คำนี่ โอ้ เป็นปูไว้อะไรเนาะพี่น้องเนาะ เออเถอะ อืม มาหาตุคำก่อนพี่น้อง อืมอืม อ่ะสบายดีทุ
สบายดีตู้
สบายดีอ่ะสบายดีเด้อ
ไปเด้อ
เอาทุ คือมิดสมอยแท้สบัวได้จ้ะ
เงียบเลย เงียบเลยมื้อนี้เนาะ
สบัวได้
บ่เห็นเลย
บ่เห็นบ่
แม่
เออไปเอายาอยู่ใช้อ่ะนะ โอ้อยู่ธาตุ ธาตุโพนบ่
ไม่ทาขนม
เออยันว่าไปธาตุโพน <laughs> โอ้แมน
เออ ไปเอายาเนาะ
เอาเอาประตูขึ้นอยู่พี่อันนี้
เพิ่นเอาออกมาไว้
เออเพิ่นเอาไว้อย่างนี้ เพิ่นปูกะโลเด้เนาะเอา
แม่
นี่ก็ไว้เฮ็ดห้องนอกห้องน้ำเนาะ
แม่ นี่ต่อคนนี้อยู่เด้เนาะ
แมน
อ่า
ยาลูกบิดนี่เฮามั่งออกได้ประตู
ได้น่าสิได้อยู่เนาะ
อ่าปามาเบิ่งก่อนมาเบิ่งก่อนทุกคำ ยายสิแจ้งบอก เอฟ ซี ก่อนเนาะแจ้งบอกพี่ๆบอกน้องก่อน
โดย
ว่าเขาแก้บ่ได้เลยเด้อพี่น้องเด้อแก้บ่ได้เนาะมีคำแนะนำ
แม่
เอฟ ซี ว่าตุชิดว่าอ่ะจับก่อนจับกล้องก่อนทุกคำ ว่าตุชิดว่าตัดออกก็ได้ตุชิดเอ้ยว่า
ตัดออกได้ตู้
ตัดนี่นี่ตัดตัดอันนี้ แล้วก็ตัดหัวตัดท้ายว่าซั่นซะ
มันตัดบ่ได้เลยตู้
มันตัดบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยมันตัดบ่ได้แล้ว เพราะว่า มันสั่นมันสุดเลย เห็นบ่นี่เขาจนจนเอาเหล็กมาจับไว้นี่พี่น้องเอาเหล็กมายึดไว้คือว่ามันตัดบ่ได้แล้วคำตัดอีกก็
แม่น หลุดเลย
คือหลุดออกเลยนี่ นี่นะหลุดออกเลยเบิดซองเบิดสองเบื้อง
เบิดสาม
เบิดสามเลยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นตัดหัวท้ายบ่เลยบาดนี้
เพิ่นตัดหัวตัดท้ายเบิดแหละมัน
แม่น
คุ้งแหละว่าซั่นซะ มีแต่วิธีแก้กะคือตุชิตเคยว่าว่า มีแต่สิ ไปซื้อตัวใหม่เลย
โดย
แทกให้ตัวเด่นแทก แทกว่า ความสูงความต่ำจักเม็ดบาดนี้หลังจากที่ว่าปูกระเบื้องแล้วนะ แลเฮาสิไปแทกและสร้างเฮ็ดโดยเฉพาะ
แม่น
แล้วก็เอามาจับใส่เลยสบายไม่ต้องยากหยังมีแต่ทาสี
แค่นั้น
แค่แค่นั้นจบ
จบเพราะว่าวงกบก็ตั้งเรียบร้อยเลย
จบ ตั้งเรียบร้อยเลย จะเอาอันนี้ได้นี่
บานพับ
บานพับได้ใส่
โดยโดย
แล้วก็ตัวนี้เขาสิได้มั่งออกได้เนาะ
แม่น
มั่งเอาเนาะตัวนี้เนาะอันนี้เนาะ
โดย อ่า เออเกะมันออกอ่ามันออก
เจ้าหูจับไปเนาะ เอาออก นี่เอาออกอ่าแต่การใส่ตัวที่ว่าซื้อมาใหม่ไม่ได้ยาก ไม่ต้องไปยากจ่อยากทุบ
แม่น
อ่าคือว่ามันสิเคลื่อน
แม่นถ้าทุบก็คือแบบลาวเบิดเลยแหละ
มันสีล่าวมันสีหยังแมนมิแต่
อ่า
คือเห็ดคือตุชิดว่าอะไรกา ตัวนี้ก็เอาไว้อ่า
ใช้งาน
ใส่งานห้องนอกห้องน้ำห้องครัว
ของน้ำของครัว อ่าได้เบิด
ได้หลายอย่างเนาะ
แม่นตัว
อ่าเพียงแต่เฮากะคันที่ซื้อมาเฮ็ดห้องน้ำกับบัดนี้ก็สิ แทกวงกบแหละให้มันพอดีครับตัวนี้ได้เนาะบัดนี้เนาะ
โดย แม่นแม่นเอาวงกบสูงแล้วยาวได้บัดนี้
เอามันก็ ชูงยาวแล้วบัดนี้
แม่นตัว
อ่าพี่น้องเอ๋ยเนาะอ่ะประมาณนั้นเนาะอันนี้มาอธิบายให้ฟัง
โดย
เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นปูกะโลกันบ่
ไป
แต่จังขึ้นไปดินน้ำ
ไม่ตู้เพิ่น
ตู้เพิ่นเนาะ
อ่าโดยตู้
โดนแนวบ่ได้ขึ้นไปหาเพิ่นค่อยก็ได้
ไป เบิดแล้วบัดนี้เนาะปูนี่ก็แล้วเนาะ
เออวันนี้เลย
พอดีเบิดนี่แล้วก็แล้วเลยเนาะ
แม่น ไปเด้อไปเด้อ
อันนี้เครื่องตัดกะโหลบ่ โอ้
เพิ่นสิล้างพื้นว่าเพิ่นสิซื้อน้ำยาล้างพื้นล้างพื้นเพิ่น เออเพิ่นไปแล้วมันซื้อล้างพื้นนี่เจ้าเขาล้างพื้นมันนี่
เออ น้ำยา
เหยียบได้แล้วบ่นี่
เออ
เหยียบได้แล้วบ่นี่
เหยียบได้แล้ว
น้ำยาล้างพืชน้ำยาถูพืชนะบ่
เออเพิ่นไปซื้อมันเพิ่นสิเครื่องเครื่องออก
เพิ่นสิทำความสะอาดบ่เบิ่งหัดขับไปเบิ่งดู
ต้องล้างเครื่องเนาะ
มันบ่ได้เฮ็ดหยังเด้เขาบ่ได้เฮ็ดแต่เขาบ่ได้ข่าวล้างทางอย่างผู้ เขาจะคัดจากทางคือนี่
ทั้งข้างอันนี้แล้วเลยบ่นี่
ยังยัง
ยังเลยเนาะ
แต่เนี้เขาลงมา
อืม
เอาเก็บเก็บเลี้ยวนี่นะนี่
มีแล้วแล้วนี่เนาะ
เออมันเลี้ยวนี่
โอ้ยบัดเฮาถูนี่ก็งามได้นี่เนาะ
แม่
เออยังไม่ได้เฮ็ดอย่างลงยังไม่ได้โต๊ะอย่างมาเลยป้าก่อน
ยังเดิมๆเลย
เออยังไม่ได้คัดนะมันเลี้ยวแล้วทหารที่ว่าล้างพื้น
ยังยังบ่ได้เก็บยังบ่ได้เก็บงาน
แม่แม่แม่แต่ว่าเหยียบได้อยู่เนาะ
ยังบ่ได้เก็บงาน
ได้เบิด
เออ
ยังบ่ได้เก็บงานเนาะ
ได้นี่มีบนนั้นได้ไม่ได้เกียบรู้
อืม
เขาก็ยังไม่ได้ล้างเลยเขาของชาติ
โอ้ห้องนี่งามมาดีแบบนี้ ตาพี่น้องเอ้ย ใส่ของต้องอยู่อันนี้แม่ตุกคำห้องนี่นะ
ไอ้ตู้
เฮ้นี่ งามมาเลย
อ๋อ แต่คัดในงานไม่เนาะ
งามเลยนี่
ล้างมือแล้วของชาติไอ้นั่นป้าคือ
แม่ คัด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 งามงามงาม
โอ้
ได้แค่นั้น
คำมายังบ่อยากมาอยู่หลังนี่กันบ่จักความชีว่าได้ข่อยนี่
แม่
เนาะ
เลย
อ่า
งามงาม ไม่ได้ล่างเช็คให้เหงือก
เออแต่เพิ่นก็ไม่ได้ล้างอย่างไม่ได้เฮ็ดอย่างนี้
แม่
เบิ่งดูตัวน่ะตู้เบิ่งดูตัว
เพิ่นก็เผา
มัน
น่ะ
อยู่เฮ็ดได้ยังเพิ่นเผาอยู่มันบ่ได้กันที่นั่น
บ่ตู้ อ๋อนี่เครื่องคนเนาะแต่เพราะเพิ่นยังจะโคนผ้าโคนลงมาพี่น้อง
เออทางนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดเบิดเนาะ
แม่แม่
ยังยัง
อื
ตู้
ม
เขาบ่ได้พออยู่เฮ็ดตามเขาบ่เผาเขาบ่เผาเนาะ
บ่ได้ว่าสิบ่อยากมาอยู่ตู้
ฮะ
นะไหน
โอ้ ถ้ามันแล้วเบิดกันแค่ขี้ยามใดได้เนาะ
แม่
ช้ำนี่ก็ช้ำมาแล้วได้ได้นี่เพื่อนเจ้างามทำบ่อยู่นี่ช้ำเนี่ย
โอ้ บ่ทำแล้ว
เพื่อนข่อยยังไม่ได้มีเลยอันนี้ตัวเอ้ย
แม่บ่มี
อันนี้
ปงกับปงเยี่ยมเห็นบ่เฮือนข่อยนักบ่เลย
เออเห็นอยู่เห็นอยู่
นั่นแหละทางเก่าเฮือนน่ะ
เนาะ
โอ้ยพอคนนี้ว่าจะโดนเลยนะคือว่าแหละ เฮือนเจ้าของเลยบ่มีดอก
อ่าโต
แต่ฉันนี่ก็โอ้ยจุรู้รู้
เนาะ
งานจังเลย
การช่วยเหลือบ่ได้เคยได้มีหลังไงมีจะเครือได้อันนี้ตัวเอ้ย
แม่ เอาบ่ถือว่าเป็นคนผู้โชคดีเนาะโชคดีมีบุญหลายเลย
ผู้โชคดีเลยนี่ แมน
อ่าบ่ได้ว่าทำไมนะ
อ้าว
อ่าแบบว่าไงเจินเถิดอยู่สามห้อง
ขันนั้นสำนียังบ่อยู่เสียตู้ค้ำได้มาอยู่ เนาะทีมงานปั่นสุกได้สิมาอยู่แทน
แม่ ทาสีงามช่ำแม่
แมนเปิดไฟพี่น้อง
โอ้
ปูน
โอ้
หากคืนนี้สิงามอันนี้เนาะ
งาม
แต่ก็เย็นและบ่ได้ร้อนบัดนี้เนาะเบิ่งแม่
แม่นมันปูอันนี้เด้
เอ
ถ้าถูสมือถูถูให้เย็นตัว
อ บ่
แม่
มันสิอายอายเย็นขึ้นบ่บัดนี้
แม่
นอนเลยตามกะโลนี่เนาะ
โอ้ยสบาย
กระเบื้องบ่ไทยเพิ่นเอิ้น
แม่กระเบื้อง บ้านเฮานี่กระโลแล้วตัว
อืม แม่น คักคักคักได้ตัวเอง อ่า เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นติดก่อนตู้แม่ก็จังขึ้นไปลิ้นน้ำไอ้ตู้เพิ่นเนาะ
งามงามเพิ่นสะบัวพี่น้องเอ้ย
ยังหาแก๊สตู้ หาแก๊ส กะโลนี่ หาแก๊สก็ใกล้สิเบิดได้แหละพี่น้องเอ้ย
แม่
ไปไปไปเพิ่น
งามงาม
เป็นไรใครแน่ก็อยู่ชั่วโมงที่ใครฮะ
พี่เด้พี่ เด้เอ้ยโยทางนี้กันยังเด้
ใช่
ยัง
เออโอ้ยขอว่าเหลือกะโลนี่
เรือเรือ
เหลือ
ยังไม่ได้เรียกบันไดบันไดได้ยัง
เออกัน
เออเอาเอา
พอดีเนาะ
ได้อยู่ฟรี
ได้ใช้นี่ไปเลยบ่เออ
ได้
ให้บาดนี้พี่น้องเอ้ย
เราใช้
โดยโดยโดยเอาบ่เก้าบ่
โดยอัสสบายดีตัวสิสบายดีโดยสบายดีคือการทางที่
อ่า สบายดีบ่เก้าสบายดี บ่ได้พบพ่อกันเป็นปีเนาะตั้งแต่ปีกายนี่
โดย
แม่น
ห้าหกปีแล้ว
ปีกายนี่หากับปีกายนี่แม่น
ปีกายดีบ่
ปีหนึ่งปีหนึ่ง
ปีหนึ่งแหละทางตู้คำพวกพี่น้องเอ้ย
อ่าสบาย
อาสบาย
อื
ดีเนาะ
ดีตู้คำโดยอา
ม
เอ๊ะบ่เก้า
สบายดีเกินเด้อไอที่ทางตู้คำก็ได้พี่น้องเอ้ย
เลย
อ่า
วันนี้ไม่ได้ไปหายิงกระป๋อมน้องนี่เนาะ
ใช้เมื่อวานนี่
บ่ได้ไปมื้อนี้บ่ได้ไป
คือเห็นไปยิงกระป๋อมได้หลายบ่
ได้หลายแล้ว
มาแบ่งกันแน่
ได้โตครึ่งพวกเขาได้นะ
โตครึ่ง เป็นหัว
ยาไปซักหมอนะค่อย
เป็นหัวหน้าเด็กน้อยเลยเมื่อวานนี่เนาะเห็นบ่ก้าว
แม่เป็นคนรักทิ้งค่อย
เลาะยิงกระปอมเป็นได้เฮือนบ่ก้าวฮอดใช่แหละมุงระบ่หลังคา
พี่น้องเอ้ย ยังคือเก้าตุสิเด้
ยังไม่ได้มุง
ยัง
ก็แต่เอาดินเข้าไว้ชื่อ
แม่นแม่น
เออ
เหลือ รอวันที่ ยี่สิบสามเพิ่นว่า
อืม
รอวันที่ยี่สิบสามเราจะได้ขึ้นหลังหลังคาบัดเอาหลังคามาใส่บัดนี้
เออโดยโดยโดย ที่เจ้าสามเนาะ
เลย
อืมมันเสร็จอีกแล้วพี่น้อง
ไปเก็บหัดละเฮ้ย
เอาสบายดีเด้อแม่เฒ่าสบายดี โดย โอ้ตอนนี้แล้วเนาะมัน
อันนี้ อันนี้เขายังไม่ได้ใช้ยาแนวซื้ออันนี้เนาะอ่า
บ่แล้วยังได้ยังไม่ได้ยังได้ยังไม่ได้
อ่านะโดยโดยโดย
นี่ยังไม่ได้แล้วครับเขาผมยามันไล่ไม่
อืม
แนวมันไม่ได้เต็ม
เช็คปีบ
อันนี้อันนี้ไม่ได้เขาก็จะใส่ติดใส่คือกันได้เนาะ
ใส่ครบเรียบร้อยนะ
อ่าคัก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 
นี่ที่ใช่เลยเริ่มเลย
นี่จะกีบร่องมันเก็บร่องมันซะก่อน
อ่า
ที่ไล่นี่ก็ไล่นางใหญ่ก็
จะสิได้ยาแนว
เอาคักคักคัก
ก็แล้ว ถึงมาเก็บนี้ ถ้าเราเสียใช่นี่เขาเที่ยวเที่ยวเหยียบดูมัน
เพิ่นระดับฝีมืออยู่แล้วตุสิเด้
บ่
แม่นเพิ่นระดับอาจารย์ผู้ใดนี่นะบ่แม่นธรรมดา
อื ม
ว่าละเฮ็ดไปตามจังหวะแล้ว
ได้ งานอยู่ภูเก็ตภูเก็ตมีแต่เพิ่นเบิดรับมา
แต่เก่า
บ่โอ
เบิดนี่นะ
ว่าเติบแล้วแต่ว่านี่ว่าดั
้
เจ้าเห็นบ่โรงงานน้ำตาลมิตรลาวนี่ก็เพิ่นเบิดละเฮ็ดนี่นะ
งเติบแล้ว
โอ้
ระดับสีมือระดับอาจารย์ไผ
มันกะมันกะทำนี่แหละเนาะปูกะโลเนาะ
เออไปบ้านนอก
เลย
ทำนี่แหละมันกะทำนี่แหละ
เขาเลยว่าพูดเรื่องเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานนี่เพิ่นน่ะบ่มีบ่ตำหนิเลย
อื
มาแล้วมาแล้ว
ม
สีมือสุดยอด
มันเดินงูเดือดข้านเฮ็ดกันเลย
<laughs> ต่างแต่ว่าเพิ่นแก้ตัวมาเพิ่นบ่อยากเฮ็ดซื่อ
เก้าเช้าปีแล้วบริเหตุงานนี่
เฮ็ดงานเฮ็ดหยังไม่ได้นอนกินมันข้านนอนเฮ็ดให้เขาลงเบิ่งว่าเขาไปหาเฮ็ดให้
อ่า
ลูกก็ว่าไปเห็นเฮาได้พอเอ้ยปุยเฮาแน่
ฮะ
สาบัวนะบ่
โดย
เออ
สาบัวไปให้ให้ไปหาให้เฮ็ดให้
ไม่เฮ็ดให้ไปเดี๋ยวเขาไป
เอ
แม่พ่อ
เฮ็ดมันเจ้าใกล้ๆนี่วะกระเทือนล่ะ
อ
มันก็บ่ได้ไกลเนาะ
บ่ได้เสียน้ำมูกน้ำมันเนาะย่างมาใกล้ๆนึง
เออย่างมานี่ไปหั่นนี่
ได้เฮือนเพิ่นน่ะพี่น้อง
ไปแทนไปลัดงัวพร้อมเดี๋ยวว่า
ๆแปะกันเด้อนะ
หน้าเฮือนเพิ่นใกล้ๆหน้าเฮือนเพิ่น
แต่มึงมาเฮ็ดคือว่าใจใจดำโพดว่าพ่อก็หา
บ่ได้ไกลเนาะ
เนาะ
ไว้ในเฮาว่ะ
เพื่อนเพิ่นกับแปะกับเพื่อนบ่เก้าเลยพี่น้องเอ้ย
อืม ผัวเป็นคนปูเมียเป็นคนทำความสะอาดเนาะ
เออ ลูกสาวคุณผู้ชายแนวก็ทำความสะอาดลูกสาวได้มา
เออ
ลูกสาว
ไปสิโน
ลูกสาวยังไปซื้อยาแนว
เออเฮือนนั่นไปสิโนไปเอาเพียงเขาเครื่องพองเขาเลย
อ่า
ได้อยู่ได้กินแล้วเนาะ
น้องตีเพิ่นก็มาเป็นกำลังใจให้พ่อเฒ่าไปเฒ่าเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อยู่ได้กินมากินนี่แหละ
มื้อนี้แล้วบ่นี่
แล้วแล้วมันนี่มือแล้วมันนี่แหละ
อันนี้ แล้วมื้อนี้บ่นี่แล้วทั้ง หัวขันไดพร้อม
ยังไง
เออ
บ่ได้บ่ได้นะข้างในก็บ่หลายเพศ
บ่แรงว่ามันฮ้อนแฮง
มันแห้งมันแดดช่อง
อ่าบ่ไหว
แห้งหมดนี่
เพื่อหยุดเนาะแม่แล้วมันแหบเด้แดด
โอ้เพื่อหางูหาควายนี่คนสร้างบ้านนอกมันนี่นี่แล้ว หางูเห็นจัง
สั่งมันเนาะ
บัดนี้นี่ปูแล้วนี่ทำความสะอาดให้พ่อบ่หรือเพิ่นทำความสะอาดเอง
เออก็ทำความสะอาดให้เพิ่นเดี๋ยวจนเขาเขาอยู่แล้ว
เอ อจนแล้วเลย
ผมคนตัวเองเห็นได้จ้ะ
เออจนล่างล่างตีนขึ้นอยู่อย่างเดียวแล้วเนาะ
เออร่างที่พักพุ่มเขาไปนอนเลยนะ
อื ม
แต่แบบต้องนี่ได้ว่าพุ่มมาเขานอนแล้วนะ
ทำแบบที่กัน ทางช่างกับบ่ต้องยากแล้วก็เอาเงินจวดเลยอันนี้กันเนาะอ่า
เออ
คักคักคักว่าแบบนี้ บัดนี้นี่ห้องน้ำได้เฮ็ดบ่ห้องน้ำนี่
เดี๋ยวอีกตามอีกตามเบิ่งสภาพมันแหละ
อ่า
มันบริษัทเฮ็ดหยังก็ได้เบิดนั่นแหละก็พอตัวมันคล่องนะ
อืม
คล่องในการเงินการหยังบ่นะเฮาเป็นคนมันคือว่าแล้วสร้างรถดังอยู่สร้างมันบ่มีข้าวกินเด้ ใส่ซื้อข้าวซื้อน้ำกินไม่ใช่นะไม่ล่ะว่า
สร้างสร้างเรื่องไม่เข้ากิน
อ้าวเขามาขายมันชลีนี่มันบ่มีนี่ก็ซื้อบ่ได้เขาก็ให้
อ่า
ไปฉันสร้างมันแบบ
สร้าง
ดังอยู่ชื่อเนี่ยมันเขาว่าบ่มีเงิน
อืม
สร้าง
สร้างนี่ทางว่าหลอดจะได้สร้างนี่
เอามาความจริงว่ามันสิตัวตัวก็เฮาทุกข์อยู่แล้ว
อืม
เด้อ
ไม่ไปสิมาย่องเจ้า
อืม
เฮ้ย เราต้องว่าตามความจริงความจริงมาว่าเปิดเผยกันโลดเฮามีกินเลยมันเฮ็ดบ่ได้งานมันเมื่อยล่ะ
โดย
ลูกให้ปีนรถเขาอยู่ก็บ่มีเงินซื้อกันเช้าอย่าหากระป๋อมดีกว่า
อ่า อ่า อ่า
กระผมดีกว่า
เอาพาลูกหากระป๋อมมันจะบ่เห็นเขามาขายเครื่องนี่
เออ
มันต้องพาลูกรีไปฉัน แต่มีเนี่ยมันจะบายว่า พอว่าการเบิ่งละเอียดคล่องแคล่วสบาย
นี่ก็เครื่องตัดเพิ่นได้นี่ตัวเอ้ยนี่นะ
มันน่ะ
เดี๋ยวจะเห็นบ่เครื่องตัดเพิ่นนี่นะ
โอ้เคยตัดบ่นี่
แม่นเพิ่นบ่ใส่อันอันลูกหมูตัดได้เพิ่นเอาไปตัวนี้ทูด
ฉีดเอารถ
เลิศแม่น
แต่มันเป็นสากว่าใช่เอาลูก
อ่า
แจ๊ะเอารถแบบปลายปากกาเลยพี่น้องเอ้ย
ค่ะเป็นประเทศต้องเอานี่ตัด
ยิงตรง
เป็นสาก
มันก็ขาดเทือนนอกนี่เนาะ
หาอะไรนะ
โอ้ ขาดง่ายฮอดอันนี้เลย
มันเป็นเพชรตี้อันนี้
มีเพชรอยู่ในในทะเล
แม่นเป็น
เขาเอาเพชร
ขาดง่ายฮอดอันนี้
แบบเดียวกับตัด
นี่มันเสียงจากไล่กูนี่บ่จากไล่
แบบเดียวกับตัดแวน
แม่นตัดกระจกมาแล้ว
เขาตัดสิตัดน้อยแน่พวกนั้น
ตัดตัดกระจกนะเขาเอาเพชรตัดเด้
ตัดง่ายก็จะสั้นที่มันก็ตัดได้เบิด
อืม
มันเพียงกว่าลูกหมูนั่นนี่มันผมเลยื
อ ม
มันจะสั้นไปได้มันตัดเส้นเดียวก็ได้นะเส้นหนึ่งสองเส้นได้เบิดละนี่ มันง่าย นี่
อันทั้งคือตัดลิ้นแล้วนะ เฮ้ยยังมาแล้วครับ
โอ้สิไม่ใช่
เออเสียนบ่
คนเขาที่มันทุกที่แล้วมันใช่แล้วนี่
หยอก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  หยอกทางนาบาช่างเพิ่นพี่น้องไอ้พี่น้องว่าไปตัดลิ้นเนาะบ่ได้เรื่องบ่ได้เลย
นี่พ่อจะว่าอันนั้นให้เบิ่งอันนี้
เอ่อทดลองให้เบิ่ง
เออทดสอบให้เบิ่งว่ามันได้หรือบ่ได้
มันก็ชื่อเลยเนาะไอ้เนาะโอ้
เป็น
โอ้
เออ
ดอกไป
ตัดง่าย
ฮะ
ซื้อเอาจะเอาได้
เนาะ
อ่า
เออว่ามันได้บ่หรือว่าเพิ่นตั้งลิ้นชื่อก็มีบ่บ่ได้เพิ่นตัดให้เบิ่งนะ
อ่า
เออความจริงเอาความจริงเอาวัดกันแล้วนะ
อ่าความจริงโลดอะว่าพี่น้องเอ้ย ก็ได้อันนี้เนาะเออเอา แล้วเราไปขึ้นไปนี่น้ำไปตู้ก่อนบ่
คือน้ำตู้บางก็ได้เนาะ
มา เด้อเนาะอ่า
เพิ่นเฮ็ดเวียกไปเนาะ
ขึ้นไปนี่น้ำไปตู้เพิ่นก่อนบ่ก้าวเอ้ย
โดย
ให้เพิ่นเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้องเนาะให้เพิ่นเฮ็ดเวียกไป
คุณอยู่เฮ็ดเวียกไปที่แล้วเจ้าท่าแท้
เนาะ อ่า
เจ้าบ่ยืนก็ได้สองจำเป็น
น่า
อันนี้มันต้องไล่เวลา
เพิ่นว่า
นำเลย
พอเพิ่นว่า เว้ากันหลายก็บ่ได้จักเทื่อนะเนาะเออแม่นความเพิ่นอยู่ไดพี่น้องเอ้ยเนาะ มันต้องว่าร่วมกันเล็กน้อยในการเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไป อ่า
อ่า อ่าลบลายมันนั่นแล้วว่ะดี
นานแล้วนานแล้วอ่า
แต่ว่า เพิ่นเฮ็ดเวียกงานไปเนาะ
แม่น
ทางงานตู้เพิ่น
ใช้แม่ตู้มันอยู่ใช้ แม่ตู้อยู่ใช้แม่ตู้นี่ เอารถจักรทะบัวไปใช้อันนี้บ่ ไปขี่ไปทาดบ่หรือว่าอะไร
จะโฉดดิ
เนาะ เออไปทาดกับหมู่
ขี่ไปท่าเลย แต่กระมูเลย
อื
ไปดูเว้ย
ม เด็กน้อยไปทางใดเด้อันนี้
ไปโรงเรียนเบิด
เออไปโรงเรียนเนาะ สบายดีแม่ตู้เอ้ย ป้าโตเป็นปีแล้วบ่ได้ขึ้นมาเฮือนนี่
เออสบายดีไหมตู้สบายดี
ตั้งแต่ปีกายนี่เนาะปีใหม่ปีกายนี่
แม่น
อืม
นั่งก่อนนั่งก่อน
แมงแมวคือนอนนั่นน่ะนะ ข้างเลยบาดนี่ อืม
ไอ้ตู้อยู่เพื่อนผู้เดียว
โดย
ลูกลูกหลานก็ไปโรงเรียนบ่เนาะ
โรงเรียนเบิดเลย
ไปโรงเรียนไปแล้วไปโรงเรียนไปแล้ว เบิ่งให้สิ
วันนี้สามหนุ่มพี่น้องเอ้ย
ปะไม้ไว้นี่เด้อ
มานำกันสู่นำกันมานี่พี่น้องเอ้ย
จะเน็บเป็นบ่ไม่ตู้ เบิ่งหาเน็บให้ อ้าวเอารถไป เออ บอกก้าวมาแจมน้ำเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นพอดีมาแจมน้ำมันนี่พี่น้อย
อื ม เป็นอะไรไม่ตู้ยาเบิดบ่
ยาเบิดบ่มียากินแล้วเพิ่นไปเอายาให้
เออ เพิ่นไปกับไผอะนะ
ไปกับหมู่เพิ่น
กับหมู่เพิ่นเนาะ เฮ้ยได้รถจักรได้ขี่รถจักรไปเลยสบายเลยบัดนี้เนาะ
คือบ่เป็นให้หมู่พาไป
เออแต่เก้าบัด ขี่รถโดยสารบ่
แถว
โดย
ตื่นแต่เช้าบัดนี้ติ
ตื่นแต่เช้าแล้วแต่ตึกตีหนึ่งไปแล้ว
อันนี้อันนี้หากไปบางใดสิบ่
ไปวักสี่โมงเนี่ย
เออสบายเลยสิเนาะ
อะไรรถจักรกับไปฮอดประตูนะฮอดพูดบ่
ฮอดคือกัน
เอาฮอดพังฮอดแล้วใกล้ๆนึงเนาะ
เออ
เนี่ยไป
ใกล้ๆนึง
ไปทางไหนสมมุติเฮาออกไป
ไปทางนี้ก็ได้ทางงานห้องน้ำตาล
โรงงานน้ำตาลได้แทกลง
เออ
โดย
พุ่นบ่
ไปทางตะข้อตะคามพี่น้อย
เออ โคตะขาม
แม่นทางท่าข้อท่าคามอะไรกัน
ไปทางนี้แกงกระเบา
แม่นเป็นทางยางบ่ได้บอกคุณมือนี่
เป็นทางแดงคือเก่าตัว
ทางแดงแหละ
ทางแดงที่พุ่นคนกุ้มมือเก่า
แมน
โอ
เป็นทางแดงคือเก่าแล้วก็ไปแล้วก็ไปจอดไว้อยู่แคมป์คลอง
้ แม่นจอดจอดลงเรือบาดนี่
จอดไว้แล้วก็ ลงเรือเลยบัดนี้
อืม
<laughs>
ง่ายขึ้นง่าย
เมื่อก่อนกับเมื่อเก่าเคยได้ไปขับเรืออยู่พุ่นอยู่ได้ตัวเสียได้อยู่เมื่อก่อนก็ได้
ไปหักหลักเรือ
ไปขับเรือ
เออ ก็ไปหลักเรือเพิ่น
<laughs>
อืมถ้าแม่ตู้นี่คือว่าหน้าคือว่าบ่ได้เบ่งบ่ได้หยังปานใดบัดนี้เนาะ
โดยลงนั่นแล้ว
มันเป็นคันว่ายามหนาวบ่จังขึ้น
เออยามหนาวแล้วเพิ่นมันปวด
ปวด
เอ
นี่
ตรงตัวเนาะ
อ
โดย
บวมเบ่งขึ้นเลย
ถ้ายามร้อนว่าซี่ล่ะใครแน่
ยามร้อนละไข้
เออ
คันบดลมบดหนาวมืดครึ้มฝนแล้วเอาแล้วปวดแล้วลุกบ่ได้ตี
เออ
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มปวดหัดปวดนี่แล้วแข้งขามือตีนเขาแล้ว
โดย
เออ
โดยโดยโดย
เห็นมืดผ้าฝนลงมานี่ก็โอ้ยกลุ้มใจแน่นะประตูเนาะ
โดย
อืม
เอาอีกแล้วปวดตรงประตูอีกแล้วมื้อนี้
แต่ว่าช่วงยามหนาวน่ะหน้าเบ่งช้ำเนาะ
โดย
เออได้บัดนี้ ที่ปูได้ให้แล้วได้ได้นี่กะโลนี่ ปูได้เนี่ยลงไปอยู่พุ่นนะว่า
โดย
อ่า
เย็นมากเลย
อ่า
เย็นสบายเลย
ทางเพิ่นว่าบ่ต้องทูบ่ต้องหยังเพิ่นจัดการให้เพิ่นอนามัยให้
พักผ้าห่มขึ้นนอนเลย
แม่ตู้มีแต่พับผมกับล่างตีล่างมือขึ้นนอนเลย
แม่น
ห้านไข่เครื่องก็ง่ายแล้วว่าห้านไข่เครื่องนี่
ก็สิย้ายไปพุ่น
อ่
ตู้
จัง
า
เย็นง่ายเบิดตู้เย็นก็สบาย
สบายนะตัวเนาะ
ง่ายเบิด
โดย
ง่ายเออ
ก็คือได้ยินหลานชาวว่าสิม้างบ่เฮือนนี่
มั่งอะไรมั่งไปปลุกโตกันเลย
อ่าเฮ็ดห้านเอา
เห็ดห่านเอา
เออเฮ็ดห้าน
แน่ไปชั้นแล้วบ่เนี่ยมันถูกต้องเนาะ
เฮ็ดห้าน แม่น
อ่าเนี่ยมันถูกต้องต้อง เฮาเฮ็ดให้สบายแล้วก็อยู่บ่อนสบายซะเนาะ
แม่น
ขึ้นง่ายลงง่ายเด้
เห็ดห่านกับบอนไว้เครื่องไว้ของและเก็บเครื่องของกันนะเออ
อืมโดยโดยโดย เฮ็ดก็เฮ็ดทั้งข้างเมืองนั่นเด้อ
โดยคนละอยู่พี่
เฮ็ดข้างเมืองนั่นเอาคำเฮ็ด
แม่น
แต่แถวนี้เฮ็ดเป็นเดิน
เดินกว้าง
เดินไว้หรือว่าสิเฮ็ดบอลเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ขันไว้เอาแยงขันยางขัน
ปลูกผักปลูกหญ้าก็ได้
ปลูกผักปลูกหญ้าก็ได้ไม่ตู้เพิ่น
ดูมันเนาะ
ดูมันอยู่หรอกนะ
แม่น
ปลูกผักปลูกหญ้าไม่ครบทุกคำบอกได้
อืม
เหมาะเนาะ
ส่งตลาดเดี๋ยวว่ามันบ่อึดดอก
ชงข่อยก็ได้นะ
เออมีคนมาซื้อโลด งานบุญงานดองงานที่นั่นที่นี่บ่ ได้เบิด
เดินละกว้างใช่เนาะ
โอ้
เดินกว้างครับ
พื้นที่กว้างเนาะปลูกเฮ็ดปลูกหยัง
อืม นี่พื้นที่กว้าง
แมน
ก็ได้เบิดนี่นะ
แมนแมน
ปลูกเฮ็ดนางพงนางฟ้าก็ได้ได้ตัวสิเด้อ
แค่นั้นว่า มีงบในหนึ่งบัตรเฮือนได้เอาแทรกเตอร์น้อยนะมาไถ
ให้ออกเนาะ
ให้มันแปลนบ่ด้วยนี่เฉพาะแทน
เอาอยู่ใช้เออตัวสิ
รถโอ้ยบ้านเจ้าแห่งลาย
หลายเนาะ
มันอ้อยเนาะบ้านบ้านบ้านไม่ตู้บ้านเขาบอก
แม่น
เออ
เก้านี่
หรือว่ารถเบาเก้านี่ก็รอรองานอยู่พี่น้องเอ้ยรถเบาเก้า
จ้างเนาะ
อืมรถไทยนี่
ก็ได้คือกัน แม่นรถไทยแตกเบาเก้าใส่รถเรียบร้อย
อืมบ่ได้อยากดุดให้มันเพะเพียงก็ชื่อนะบอกเก้า
อ๋อดุดให้เพียงสิบ่
ดุดให้มันแปลนบ่ได้ไถ
บ่แม่นว่าไทยให้บุก่เบิกไปบ่แม่นเนาะ
บ บ่เขาปลูกผักก็ชื่อเขาบ่ได้ไถเนาะเขาเอาเสียมจกก็
แม่น
โดย
ชื่อเนาะแม่เฒ่าเนาะ
ไปผากไป
โดย
แม่นเสียมจกแต่ว่ารถดุดเนี่ยอยากให้มันเพียง
เพียงเสมอ
อยากให้เอาขี้หยอกขี้เหงื่อที่ว่ามัน
อ่า
ต่อไม้ต่อยังให้มันกวดจุ่มกันให้เพียง
เป็นขวดเป็นแก้วขวดไป
แปลงเด้แปลงเดินเอิ้นแปลงเดินโซนนี่เนี่ยให้เฉพาะแบบโซนบนเฮือนนี่นะพี่น้องไม่เท่าให้ปลูกผักปลูกหยังอันนี้มันมันมันเหมาะเบิดเลยได้นี่เฮือนเจ้านี่
โดยโดย
แม่น
แม่น
มันมันแบบพอเพียงแล้ว
ได้ที่อ่าพอเพียงเข้าการแล้ว
เฮือนเขาก็ได้แหละแล้วแหละบัดนี้ทางนั้นก็เป็นห้างขายเครื่องเบื้องนั้นห่มกงไม้อีกเนาะ
โดย
สบาย
เบื้องนั้นเนาะข้างเฮือนเบื้องนั้นเด้
ข้างมาเฮ็ดงาน
โดยแมนห่มอีกได้หามีกงไม้กงหยังอีก
กกลำไยเนาะต้นลำไยเฮาก็เฮ็ดร้านขายของก็เครื่องเหมาะเจาะนะพี่น้องเอ้ย
แมน มาจอมาจอในกาทางนี้ก็เฮ็ดปลูกผักปลูกหยังเนาะแดงมาเนาะ คักเป็นการเกษตรก็ได้
โดย
นี่นะอันน่ะแบบเฮือนตั้งข้างนี่นะเนาะประเทศเนี่ย
อ่าแม่นนี่แหละ
แม่นแม่น
เฮือนตั้งข้างนะเพิ่นเนี่ยบนปลูกผักปลูกหญ้าเพิ่นนี่ละ
พอดีเห็นรถตู้ซิดกายมากับตู้ซิดชื่อช่วยเด้อแล้วพอดีเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
งามครับ อ่าซื้อซื้อซื้อ ซื้อตุกคำก็ซื้อ
แม่น
มีงานก็สิมาเมาอีกอีกซ้ำแล้วเนาะ
โอ้ย
อ่า ผักหยังเนี่ยปลูกง่ายนี่พี่ตุ
เป็นผักหอมเสริมหอมรวมนั่นแหละ
อืม
ผักหอมเสริมผักบก ผักบัว
อ่ะมาพี่น้อง
บัว
พี่เจ้าคุยถ่าเด้อ
อืมไปใช้เจ็บท้อง
โดย
ของน้ำตู้
เอ
โอเคแล้วพี่ตู้เนาะคุยถ่า
อ
โดยโดย
อ่าสบายดีพี่ตู้ สบายดีตู้
อ่ะคือกันแหละค่อยก็ได้
อ่าโอเค
ไปคือกันเนาะแล้วอะไรกัน
อ่าโดยสบายดีทุกคำสบายดี
เพราะว่ามานั่งดินน้ำไปตู้ยังไปตู้เมื่อยเนาะลมกันลายก็ได้ สีแล้วเลยเนาะไปตู้เนาะอีก
โดย
สองสามมือ สองมือก็แล้วแหละอันนี้นะ ก็ไปอยู่พุ่นแหละเนาะบอกว่าเนาะ
โดย
ที่ก็อยู่อยู่นี่
บัญชีมัน
มันฮ้อนนะต้นนั้น
แม่น
อยู่บ่ได้เลยเลยนี่
แม่น
บ่ได้แล้วมันแตก
เบิดเดือนนี่นี่เขาชื่อว่านี่เบิดเดือนเข้ามาปีเบิดเดือนสามนี่อยู่บ่ได้เลยนี่ฮ้อน
พอดีหน้าสงกรานต์เนาะตัวซิเนาะพอดี
แมนพอดี
มันมัน
ฮ้อนแฮง
มันอ้อมสังมันต่ำเนี่ยเป็นสังกะสีเนาะ
โอ้
ฮ้อนใส่กัน
ยพอดีเลยสิเป็นลมมึงเนี่ยพี่น้องเอ้ยซ้ำดอกจูไฟพิงยำฮ้อน
ขนาดนั่งนี่ก็ยังสิจุหัวเลยพี่น้องว่าข้ออนุญาตนะพี่น้องเอ้ย
โอ ย มันฮ้อนมันฮ้อนอะไรได้ยำฮ้อนนะห้อมแหม
เลย ปืนไพ่เฮาก็ยกง่ายออกไปไปใส่เฮือนใหม่หาเบิดเนาะตัวซิเนาะ
แมนแมน
ปืนไพ่เฮาก็
อันนี้ข่อยถามแต่มือข่อยมาต่อไพ่นะข่อยว่าอยู่ คือบ่ต่อข่อยอยากต่อให้ แต่เสาเลยลงไปพุ่น
โดย
ให้เสียง่ายอีกเลยนี่
ง่ายแหละ
อ่าเพราะว่าอยู่ต้น
ต่อต่อแต่เสาแพงนะตัวเอ้ยบ่คือเฮาเอาแต่จากเฮือนเฮานี่เฮาอยู่ง่ายไปได้
บอ แพงกะยา
อ๋อ
แพงกะว่าสิเฮ็ดให้มันแล้วมื้อนั้นนะ
โดยโดย
เอามันบ่แพงดอกต่อแต่เสาก็ไผเฮาเองเด้ไผเฮาดึงลงบ่แห้งแหละบ่เก้า
โอ้แม่น
ไผเฮาดึงแต่บ่แม่นว่าไผเฮาดึงลงมาใหม่ได
ๆโดยโดย
เนาะแม่ตู้ไผเฮามีเด้นี่แบบนี้ฉันก็สิได้ต่อ
โดย
สิได้ดึงเสาเก่ากันแหละ
แม่น
ดึงเสาเก่าที่ลงไปเฮือนหัน
ๆโดย
อืมเพราะเฮือนหลังนี้เฮาได้มั่งเด้
โดย
ก็บ่เป็นหยังมีวิธีแก้อยู่ดอก
โดย
เด้นี่บอนเสาเก่ามันเลยสายมันดึงลงมาทางหลังบอนเฮือนครัวเด้
แม่น
เนาะเอาแนมไปก็เห็นนะนะ
เช้านั่นแหละ
โดย ต้นไม้ต้นตอกที่มันลายก็เฮาก็ตัดออกไปนำแน่เนาะตัวเนาะ
แม่นโดยแม่นแม่น
ตัวที่มันบ่จำเป็นน่ะนะ
แม่นเพราะว่ากกอันนี้กับกกนี่กกหยังนี่ก็จงไว้แล้วแหละเป็นสวน
แม่นแบบแบบมันต่ำสิคือจงจงไว้ได้นี่นะพี่น้องเอ้ย
คักเลยนะเฮือนไม่เท่าเฮือนสาวบัวนี่คักแล้ว
โดย
เดินกับกว้างซ้ำเนาะบ่เก้าเนาะ
โดย
ถ้าเป็นบ่เก้านี่โหโถนี่เราเฮ็ดคักแค่นี่เป็นสวนเลยประจักษ์อันนี้ ไปตู้ก็เฮ็ดสวนเด้อไปตู้เด้อ
โดย
พาหลานปลูกผักปลูกหยังนั่นแหละ อืม
แต่พื้นที่เฮือนบ่เก้าเฮ็ดบ่ได้พี่น้องเอ้ยแคบ
แคบ
พอแต่ลมเฮือนเอาเจาะอยู่พี่น้องเอ้ย
แต่ก่อนคำบุขายแห้งกว้างแล้ว
อืมทางหลังหมดเด้
ตัวนี้ก็แม่นนี่ตัวนั้นก็แม่น
ทางข้างนี่ก็แม่น
แม่น
เออแบ่งกันอยู่เนาะ
แม่น
แต่เสียดายแต่ทางหลังเลยเนาะ
เสียดายแฮงอยู่ข้างหลังนี่นะ
อ่า
พื้นที่กว้างตึงนะ
เป็นเดินเลยเนาะ
แต่นางแก้มน้อยพุ่นอันนี้นะเพิ่
แม่น
อื
นบ่สำบายแล้วไข้บ่มีเงินเลยเอาดินไปจำจำมาเลยบ่มีเงินให้เพิ่นไว้แล้วเพิ่นเอาดินให้เพิ่นบัดนี้
ม อื
เอาใบแต่ดินไปจำ
ม
กันอย่ามันแนวเฮาจำเป็นเนาะตัวเนาะ
จำเป็นเด้ชีวิตเนาะ
แนวเฮาจำเป็นในขณะแม่น
ตัวนั้นบัด
อายา
นางบัวเพิ่นไปหาเงินสามปียังบ่ได้แล้วเพิ่นบัดพาวเฮ็ดบุญน้ำพ่อเพิ่นเสียเลยขายตัวนี้เฮ็ดบุญน้ำเพิ่น
อืม เนาะ
เฮ็ดมันแล้วทั่ว
บัดคู่มือนี่ยาดอกมันมีนี่มีศีลนะว่าคู่มือนี่
โดยอืม
อ่าเนาะเฮือนก็ได้แต่เฮาก็อยู่แบบพอเพียงแล้วบัดนี้
แม่น เพิ่นก็แล้วบัดนี้ สินก็บ่มีก็อยู่แบบพอเพียงพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่มีแม่นพอเพียง มีแต่หลานเพิ่นหลานเรียนจบก็สอนเขาให้เขาเฮ็ดเขาหานั่นแหละ
โดย
มีเวียกมีงานก็ไปเฮ็ดไปชอกหาเวียกหางานเฮ็ดแหละ
โดย สิทธิ์เพิ่นมีเวลาเพิ่นก็มาเยี่ยมมายามให้ก็เบิ่งพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่นแม่น บางเทื่ออนาคตคันเฮ็ดห้านออกอาหารคันอยากไปเฮ็ดเวียกนำก็ไป
โดย
ไปเฮ็ดเวียกอยู่ห้านออกอาหาร ก็มีหลายแผนกเนาะบ่ก้าวเนาะ
โดยโดย
บ่อึดดอกเวียกนะคันนี้เฮาบ่คาด บอกรถบอกลานรถ
กันบ่คาด
โดย
ถ้าบ่คาดนะอยู่ไสก็ได้คนเฮานะ
แม่น
อยู่ไสก็ได้
คำว่าคาดแล้วแล้วสิอยู่วันสบายซะได้ก็
อยู่ในตัวเองก็ยังยากพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ ยากอยู่ไสก็ยาก
คือเก่าคันขาด
ไปเฮ็ดเวียกอยู่ห้องการนั่งเขียนชื่อกับบ่ได้คาดเลย
ขาดมีแต่แนวขาด
โดย
แม่นเว้าไปชี้รถกับหลานเว้าแบบสุดรถว่า ยากได้หลานเด้คำค้านนะอยู่ใส่ก็บ่ได้
อยู่ใส่ก็บ่ล้ม
บ่รอดอยู่ใส่ก็บ่ได้ อยู่ใส่ก็บ่ได้เป็นลูกน้องเขาในแห้งกระติก
โดย
ถือเจ้านายให้เจ้านายเว้าน้อยหนึ่งนี่แห้งอยู่บ่ได้พุ่นแล้วเนาะบ่กล้าเนาะ
แม่น
ต้องอดทนแหละบอกแนะนำหลานน้ำเขาก็บอกอยู่ว่ามาลินเขาก็บอกน้ำอยู่
อยู่ไทยแห้งเต็กอยู่ไทยนี่
บอก
ตื่นดึกลุกเช้า
อื
เมื่อก่อนนะก็ไปเอ่อนั่นอยู่อยู่อยู่ไทยพี่น้องอยู่ร้านอาหารแล้วก็ตื่นตั้งแต่
ม อืม
บ่ายบ่ายสามพี่น้อง
เหรอ
ไปใส่รถมอเตอร์ไซค์ไปซื้อเครื่องนี่นะซื้อเครื่องมาเข้าห้างในสนามบัตรนี่นะ
โดย
ซื้อเครื่องมาแล้วก็บอกอ่าสั่งให้อ่าคนงานเราอยู่นำกันนะหั่นผักต่างหากหั่นเนื้อต่างหากได้ดูสิเลยมันเป็นง่ายแล้วมันธรรมดาได้เพื่อเพิ่น
เออ อดทนเนาะ
แมน
แม่นแม่ที่แหล้ว
อ่าอยู่อ่าผู้ใหญ่อยู่ฝั่งไทยก็คือกันพี่น้องเพื่อเพิ่นสิได้เป็นเฒ่าแก่ก็บ่เป็นง่าย
มันเพิ่นเป็นเฒ่าแก่แล้วคือผู้เป็นหัวหน้านี่ใครก็อยากได้ลูกน้องดีลูกน้องดุมันบ่ว่าเพิ่นนะเพิ่นว่าหลายกันประมาณนั้นแหละเด้อไปเฒ่าเด้อ
นี่ก็ได้ แม่น แม่นแม่น
หากลับก่อนเข้ากันยังหลายอยู่เนาะโห
โดย
ข้าวก็ยัง
เอามาให้ใหม่
พอกินอยู่พี่น้องเอ้ยเต็มสอบอยู่
เป็นชอบ อ่าสบายดีเด้อแม่เฒ่าเด้อ
อืม
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
โดยสบายดี
แข็งแรง
พี่เฒ่าเอ้ย
ทั้งลูกก็ให้สุขภาพแข็งแรง ผู้ผู้คนเจ็บหอยได้ไข้บ่ให้มีแต่นี้ต่อไปถ้าจิตผู้คำก็ดี
โดย
คนทุก ก้าวก็ดีผู้ใหญ่ใจดีก็ดีอยู่ดีมีแห้งอยู่ปลอดภัยหาเงินหาคำก็ยิ่งใหญ่ไกลขึ้นเด้อ
โดย
สาธุเอาบัดนี้เบิ่งเขาเอาไม้เขาก่อน
ไข่ต่อไป
อ่า
เอา
ฮึบ เอา เพิ่นสิได้ย้ายห้านนี่เด้อ อ่าประกาศบอกเก้ากะประกาศบอกลูกค้าเพิ่นนี่เด้อ
โดย
อ่าอีกสองสามมื้อเพิ่นสิย้ายห้านแล้วว่าสิเซเว่นเพิ่นนี่พี่น้องพวก
โดย
มั่ง
อ่าเพิ่น เพิ่นสิไปเปลี่ยนเซเว่นไปได้บาดนี่ อืมเพิ่นกลัวผู้ขึ้นลงยากซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย แฮงผู้เฒ่าแฮงยาก อ่า เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อ สิได้ขอโตว อำลาพาจากพี่น้องไปก่อนพี่น้องเลย พบพ้อกันในคลิปหน้าพี่น้องเนาะ จะเพื่อ ที่สิประมาณอีกสองมื้อกันแล้วพี่น้องเลยเนาะสำหรับการปูกะโลติดกระเบื้องพี่น้องเลย ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เบิ่งแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาให้เด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายนี้สิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ